แล้วตอนนี้เป้ยโฟกัสด้านไหนคะชีวิตตอนนี้มีเป้าหมายยังไงบ้าง
พยายามบอกตัวเองเสมอว่า สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ของตัวเองคืออะไรและต้องทำให้ได้ นั่นก็คือความมั่นคงในชีวิตที่เป้ยจะต้องมีในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นโอเคมันถึงแม้ว่ามันจะดีลูกไม่ได้รู้สึกแบบอะไร กับความเปลี่ยนแปลงมากมายแต่ว่าสิ่งที่เป้ยอยากให้เขารู้สึกสองคน มีกับเป้ยก็คือความมั่นใจว่าเขาจะต้องไม่กลัวว่าอยู่กับแม่แล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรในอนาคตหรืออยากเรียนอะไรในอนาคตแม่คนนี้จะต้อง support เขาได้ แม่คนนี้จะต้องมีกำลังที่จะต้องแบบ เหมือนส่งเสียเขาได้อย่ากลัวเป้ยไม่อยากให้เขากลัวเป้ยไม่อยากให้เขารู้สึกหวั่นไหวเอ้ยแล้วแม่จะโอเคไหมแม่จะไหวไหมยังไงก็ตามแต่เป้ยจะต้องสร้างความมั่นคงให้กับลูกทั้งสองคนให้ได้มากที่สุดตอนนี้คืองานทุกอย่างที่มีเข้ามาเป้ยรับทำหมดเก็บทุกอย่างอะไรทุกอย่างเพื่อที่ จะทำให้เขาสองคนไม่ได้รู้สึกกลัว
ก็อาจจะไม่ได้เห็นเป้ยในมุมนี้ ว่า อย่างเป้ยจะต้องมาห่วงเรื่องความมั่นคงอีกหรอ
พอเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างในชีวิตอะ เป้ยไม่กล้าฝากความหวังให้กับใครเลยอะ ไม่กล้าไปคาดหวังหรือว่าไปฝากความหวังให้กับใครคือมันเหมือนมันเปลี่ยนแล้วอะ mindset มันเปลี่ยนแล้วอะเป้ยไม่กล้าคาดหวังเพราะเป้ยไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตบ้างเป้ยมาคาดหวังที่ตัวเป้ยดีกว่า มันก็เลยกลับกลายเป็นว่าเป้ยเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบเขาสองคนจะต้องมีความมั่นคงในชีวิต ปลอดภัยมากที่สุด เกิดจากตัวเป้ย
ค่ะ
ซึ่งต้องเกิดจากตัวเป้ยอย่างเงี้ยค่ะ
พลังของแม่ที่สุดแล้วอยู่ตรงนี้
ใช่อันคนนี้
ค่ะคนนี้
ปุ๊กปิ๊กของแม่
ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กของแม่ รู้สึกยังไงคะวันนี้มาออกรายการกับคุณแม่
โอเค
โอเคจะมาอีกไหมคะ
ไม่รู้
คิดดูก่อน
ไม่รู้ไม่รู้วันนี้มาออกกับคุณแม่แล้วบอกรักคุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
รักคุณแม่
กอดได้ไหมกอดได้ไหม
หัวปริน อย่าเดี๋ยวไม่
คุณแม่น้ำตาคลอแล้ว
ไม่ได้เลยเรื่องลูก
หอมอีกทีไหมหอมอีกที
เอาให้แม่น้ำตาแตกเลย แกล้งแม่เราแกล้งแม่
แม่หอม รักสุดหัวใจเลยลูกรู้ไหม คนดี
แต่เนี่ยจริงๆนะเชื่อว่าคนเป็นแม่ใช้ชีวิตมาทั้งวัน
ฉันก็ไม่ไหวแล้ว
แม่
แม่ด้วย แม่ด้วยแม่ด้วย
ก็แม่แหละ
เร็วเร็วซูมแม่แล้ว
แม่ แม่
อยู่ๆก็ร้องเลยอะอะไรเนี่ย
นี่แหละแต่หนูเป็นความสุขของคุณแม่รู้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอดังนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยืนยืนยืน
จะได้ปิดไหมรายการ
แต่จริงๆนะความสุขของคนเป็นแม่คือแบบ พอจบวันแล้วเนอะ กลับบ้านจะหนึกจะดึกจะดึกจะเหนื่อยแค่ไหนกลับไปนะแค่กอดคนนี้นะก็คือหายเหนื่อยเลยลูก
จริงๆแบบเป้ยแบบ
นะ บางทีมันไม่ต้องพูดอะไรเลยกอดกันแค่นี้เลย
ถึงแบบปรินเห็นไหมแม่ขอบคุณปรินเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ขอบคุณไม่ได้
เป้ยแบบ
ใครจะปิดรายการ
เป้ยแบบ เป้ยแบบ แล้วเป้ยก็แบบจับมือเขาตลอดตอนคืนที่แบบบางทีเรากลับมาทำงานเหนื่อยๆคุณนะบางทีแบบ เป็นเด็กดีจังเลย แม่ไม่ได้เอาเขานอน มีครั้งหนึ่งที่เป้ยรู้สึกแย่มาก เป้ยไปทำงานที่ประเทศจีน เขาไม่สบายแอดมิด ไปรีบบินกลับมาหาเขาเลย ว่าโอ๊ย งานไม่สำคัญสำหรับเป้ยเลย คนนี้ต่างหาก หัวใจแบบ วันนั้นทำให้เป้ยรู้เลยว่า โห ทำไมเรามัวแต่ทำงานวะ ทำไมเราไม่แบบ ดูแลคนนี้ก่อน ก็เป็นอะไรที่เตือนตัวเองตลอดว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะ งานก็สำคัญแต่ที่สำคัญที่สุดเราทำเพื่อใครมากกว่า ก็ตอนนั้นก็รู้สึกแย่เหมือนกันตอนที่เขาแอดมิดอะค่ะ มันก็รู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว จะทำหน้าที่ให้มันดีกว่านี้ทั้งที่แบบเราก็พยายามแล้วเนาะ แต่พอรู้สึกแบบพอเขาไม่สบายเราทำไมมาอยู่ที่ตรงนี้ เราทำไมต้องมาอยู่ในต่างประเทศที่มันแบบ เราไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้อะ คนนี้คือเขารอเราอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกแย่เหมือนกัน <laughs>
แต่ปารินก็เข้าใจว่าคุณแม่ทำเพื่อปารินใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นร้องไห้เลย
<laughs>